คุณผู้ชม
เฮ้ย <laughs> จองทันกันหรือเปล่า อันนี้นะคะ แป้งเอาออกตั้งแต่ตอน น่าจะสามโมงได้ พิสูจน์อยากเอาออกเพื่อพิสูจน์ว่ามันสามารถส่งขนส่งรถตู้เย็นได้ไหม มันส่งได้ว่ะมันส่งได้ มันส่งได้ มันสามารถตะแคงได้ ถ้าไม่ไปกระทบกระเทือนมันแรงๆ ดังนั้น ขนส่งรถตู้เย็นรอด รอด และไหนๆก็เอาออกมาแล้ว คือมันไม่ได้มีอะไรที่ผิดอะไรเลย มันทุกอย่างมัน ทุกอย่างมันโอเค แต่เพียงแค่ว่ามันไม่สวยแค่นั้นเอง แต่นิสัยดีเหมือนเดิม แต่แค่ไม่สวยเท่านั้นเอง ก็เลยเรียกว่าตกเกรด จากร้อยห้าสิบร้อยถ้าเทียบกันราคาตามบัญญัติยางมันร้อยห้าสิบบาท แต่อันนี้เก้าสิบเก้ามันแค่ไม่สวยอะจริง ๆ อันนี้ก็นี่ก็ปกติดีนี่ เนี่ย เนี่ย นี่ก็ปกติดี ยังไม่มีหยดมีย้อย กินลูกนี้แหละไหนๆก็จับแล้ว เนี่ย มันมีแตกเป็นบางลูกอย่างลูกเนี้ย แต่มันก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นเพราะมันไม่ได้โดนความร้อน โอ้ว้าว โอ้ว้าว อือหืออืม อืม อืม อืมคือเจค่อนข้างมั่นว่าเปี๊ยะลาวาไข่เยิ้มคือเจคือเด็ดมาก เด็ด เด็ดมาก แป้งหนึบมาก ดี